เจริญพรคุณโยม คุณโยมอะไรเอ่ย
ค่ะ สิวิไลค่ะ
ศรีวิไล
สิวิไล
สิวิไล นามสกุลอะไรจ๊ะ
ผู้ย้อยค่ะ
ผู้ย้อย
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
บ้านเดิมอยู่ราชบุรี
ราชบุรี
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกนะ โอ้ คนดำเนินนะ โอ้ คนงามดำเนินนะ
<laughs>
<laughs> และตอนนี้มาอยู่ที่
มาอยู่ที่เขตราชบูรณะ
ราชบูรณะอืมมาอยู่
ค่ะ คือหมาย
มา มาซื้อที่อยู่ มาซื้อบ้านอยู่หรือมาอยู่กับใครเอ่ย
ไม่แต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่
จ้ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ยไม่มีใครเลย
อ๋อ
แม่ตายสามีตายลูกตาย
อืม อืม
เหลือเอกัคคตา
อืม โอ้โห ทางสายกลางทางสายเดียวเลย อายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่ปี โอ้โห
จ้ะ
แต่ยังแข็งแรง
จ้ะ ทุกวันยังทำขนมขาย
อ๋อ ทำขนมขายใช่ไหมเนี่ยขายอยู่ตรงไหนเอ่ย
จ้ะ ขายหน้าบิ๊กซีบางประกอบ
หน้าบิ๊กซีบางประกอบนะ
ค่ะ
ข้าวต้มมัดเนี่ยนะ
จะมีทุกอย่างเป็นขนมไทย
อ
ทำทุกชนิด
ืม ทำเอง ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่แต่งงานมาแล้วกลัวกลัวสามีทิ้งก็เลยรีบทำขนมไว้เป็นอาชีพ พอเขาตายเราก็เลยมีอาชีพ
อืม สาธุ แต่ที่สำคัญนะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือใบหน้าสดใสมากเลย อายุ แปดสิบสี่ แต่ใบหน้าใส สาเหตุเพราะอะไรเอ่ย
จิตไม่โกรธ
จิตไม่โกรธนะ ไม่โกรธ
ไม่ผูกอาฆาต ไม่ใช้คำหยาบ
อืม อื
จิตภาวนา
ม สาธุ โม
คิดถึงแต่พุทธรัตนะ
สาธุ
ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ อยู่แต่ในใจ
อืม
ทำขนมไปก็สวดไป ถ้าเจ้าคุณถามว่าสวดหรือเสกไม่รู้
โอ้ ที่ขนมอร่อยด้วยเนี่ยเพราะอะไร เพราะเสกพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะใช่ไหมเนี่ย
ทำไปก็ภาวนาไป
อือหื
ไป
อ นี่เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ฉันบอกว่าฉันเป็นคนที่จะไปให้ทำทำสมาธิหลับตาทำไม่ได้ ต้องลืมตาเจริญธรรมทำได้
อืม อืม นี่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 
หลับตา
เยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก
ชีวิตที่หลับตาไม่ได้
อืม ชีวิตที่หลับตาไม่ได้นะ
ไม่ได้
เหมือนปลาเลย
หลับตาไม่ได้ป้าหลับตาไม่เป็น
<laughs>
นี่ก็คือจะทำอะไรแล้วแต่เรามันเห็นของจริง
อืม
แล้วก็พิจารณา
จ้ะ
ทำขนมก็ไม่ได้ฝึก แต่เวลานั้นเขาจะมาสอน
อื
ฝันเห็นทำอย่างนี้แล้วเป๊ะ
ม นะ อ๋อ แสดงว่าเขาเรียกว่าสูตรเทวดาบอกเนาะ
เขาก็มองเหมือนเราทำอะไรแล้วแต่วันนี้เราทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้จะฝันโอ้ยบ้านนี้ก็ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยแล้ววิธีทำคือมือแตะชิมจบใช้ได้
อ๋อ อื ม
คือคือไม่ต้องไปรวม
จิตจิตนิ่ง จิตสงบเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยได้แบบนี้
ได้ได้ทุกอย่าง
โมทนาด้วย
แล้วก็คือขนมเนี่ยทำตั้งแต่หกโมงเช้า
จ้ะ
เสร็จเราห้าโมงเย็น แต่ขายชั่วโมงเดียว
นะ โอ้แสดงว่าลูกค้าเยอะมาก
ไม่ไม่รู้ว่า
อืม
คนรอคอย
อืมจ้ะ
ข้าวต้มเนี่ยรอนานนักกว่าจะได้กิน
อืม
แล้วเก็บเอาไว้เนี่ยสามวัน
นี่ ขอสารภาพตามตรงนะเมื่อกี้นะพอเห็นจะใส่บาตรนะพอใส่เข้าไปในบาตรตมาไม่ให้ใครหยิบออกเลยนะบอกว่าเดี๋ยวจะชิม อยากเห็นแค่เห็นก็อยากชิมแล้วอ่ะ
สิบ
และชิมไปแล้วนะเมื่อกี้นะตมาชิมแล้วนะ
เดี๋ยวก็เอาไว้ชิมได้อีก เพราะยังทำ
<laughs> เนี่ยแล้วมีอีก
ว่า
อีกหลายรูปนะวันนี้
เป็น <laughs> ก็ก็คือหมายถึงว่า ถ้ามาตรงนี้
จ้ะ
เจ้าคุณก็จะชอบข้าวต้มขนมกล้วย
อืม
ขนมใส่ไส้
สาธุ
ช่วงนี้ใส่ไส้ไม่มีเวลา คือเดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวเนี่ยจะทำยาก
อืม
นั่งห่อทีเจ็ดชั่วโมงอ่ะหกกิโลเนี่ย
อื ม
แล้วแต่ไอ้ที่ทำได้เพราะใจจะต้องเอาไปเลี้ยงพระ
จ้ะ อืมโอ้โหเขาเรียกว่าฉันทะมีใจรักนะ
ค่ะ
วิริยะมีความเพียรนะ
ค่ะ
จิตตะใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำนะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมถึงออกมาสำเร็จแบบ รสชาติดีทุกอย่างเลย
ก็ก็ก็ยังนึกอยู่ว่า เอ่อ อยู่ๆมาได้ ได้ ได้บอกว่าถามใครใครยังไม่รู้ มีจิตตะวิริยะอิมังโคอิติปิโสจเตนะโม เขาบอกให้ท่องเงี้ยเฮ้ยนั่นแปลว่าอะไร
อืม
จะ จะได้คาถาก็จะได้เป็นบาลีหมด
จ้ะสาธุ
แต่แล้วคือ